สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ เพลย์โมบิลเน็กทซ์ท็อปโมเดล ดิฉันกาบี้ กับผมราอูครับ ค่ะวันนี้เราก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่รายการนี้ episode นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาบอกเพื่อนๆกันว่า เออ เราจะต้องบอกลาใครสักคนหนึ่งในบรรดานางแบบเจ็ดท่านที่เหลืออยู่ในรายการนี้นะคะ น่าเสียดายมากเลย เพราะดูสิ เรามีนางแบบ โอ้โห สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องบอกลาหนึ่งคนเนาะ ใช่แล้วแหละ อืม น่าเสียดายมากเลยครับ ว่าแต่คนคนนั้นจะเป็นใครนะ นั่นน่ะสิคะ เดี๋ยวเป็นว่า พักเบรกเมื่อไหร่เนี่ย เราจะมาให้ผู้ชมบอกผลให้ผู้ชมดูกันนะคะ อ้าว ราอู นายอะ นายจำบทไม่ได้เหรอ เออ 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 บทเหรอ เอ๊ะ ต้องทำไงนะ เอาก็ดอกไม้ล่ะ นายต้องให้คนที่โดนโหวตออกนะ เออ เออ ใช่เลย อุ๊ย ฉันลืมไปเลยว่าฉันต้องเตรียมดอกไม้อะ เอ๊ะ เพราะว่าผู้แข่งขันที่โดนโหวตออกเนี่ย จะต้องได้รับดอกไม้เป็นของรางวัลปลอบใจนะ แล้วก็ต้องกลับบ้านไป ว่าแต่ว่าดอกไม้ที่เขาเตรียมไว้ฉันลืมไว้ที่บ้านนะสิ เอ๊ะ หรือว่าฉันจะเด็ดดอกไม้จากต้นไม้อันนี้ดีล่ะ เฮ้ย ไม่ได้หรอกนะ ถ้ารายการรู้ฉันต้องโดนเฉ่งแน่เลย ฉันลืมดอกไม้ไว้ที่บ้านนี่นา ฉันโทรให้ ให้โรมี่เอามาให้ดีกว่า ฮัลโหลจ๊ะ โรมี่ ใช่พี่เองจ้ะ คือพี่ถ่ายรายการอยู่อะ แล้วพี่ลืมดอกไม้ไว้ช่อเบลเลอร์เลยอะ ช่วยรีบรีบเอามาให้ด่วนที่สุดเลยนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวพี่จะรอนะจ๊ะ โอ้ย ค่อยยังชั่ว ทำไมฉันซื่อบื้อขนาดนี้ ทำไมฉันต้องลืมด้วยเนี่ย โอ้ย ไม่เข้าใจเลย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ราอู โอ้ย โอเคจ้ะ กาบี้ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวโรมี่แฟนฉันเนี่ยจะเอาดอกไม้มาให้ รอแป๊บนึงนะ เฮ้ย แต่นี้มันรายการไลฟ์สดนะ อ่า ผู้เข้าแข่งขันคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงระหว่างรอผลรางวัล แล้วก็มีปัญหาทางเทคนิคอีกหน่อยนะคะ รออีก อีกอึดใจเดียวเท่านั้น เราก็จะรู้กันแล้วว่าผู้โดยสารคนไหนจะเป็นผู้ที่ต้องออกจาก รายการนี้ไปนะคะ เฮ้ย ฉันตื่นเต้นจังเลยอะ โอ้ย นั่นนะสิ ฉันก็ตื่นเต้นมากๆเลยอะ อุ๊ย จะเป็นฉันหรือเปล่า ฉันไม่อยากกลับบ้านเลยนะ ฉันอยากเป็นผู้ชนะ เออ ใช่ ฉันก็อยากเป็นผู้ชนะแหละ ใครๆก็อยากเป็นผู้ชนะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเธออะ เธอต้องได้ออกแน่เลย เอ้ย ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ อ้าว นั่นไง นั่นไง โรมี่มาแล้วนะครับ อืม โอ้ย พี่ดีใจมากเลยเนี่ย ขนาดโรมี่ท้องแก่อย่างนี้อุตส่าห์เอาดอกไม้มาให้พี่ที่สตูเนี่ย โอ้ย พี่ก็ไม่น่าจะลืมเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้นะคะ และที่หลังอย่าลืมอะไรอย่างนี้ล่ะ โอ้ย โอเคครับ ขอบใจมากจ้ะ นี่นะคะ ก็เป็นโฉมหน้าพิธีกรรายการของเราโรมี่นะคะ ก็เคยเป็นนางแบบเก่าของรายการนี้มาก่อน โอ้โห สวยจังเลยเนาะพี่โรมี่เนี่ย สวยสมกับความร่ำลือจริงๆเลย ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวทางรายการเราก็จะประกาศผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบนี้ แล้วก็ต้องกลับบ้านไปก็อาจจะต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ และผู้แข่งขันรายนี้ก็คือ วาเนสซ่า โอ๊ย วาเนสซ่าเหรอคะ ใช่ละค่ะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ แต่ก็ยังไงก็รับดอกไม้นี้ไปนะคะ อืม ฉันเสียดายจังเลยค่ะ โอ๊ย ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย แต่ยังไงวาเนสซ่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็จะตามฝันของตัวเองต่อไป ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้วาเนสซ่าด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ โอ้ย น่าเสียดายจริงๆกันเลยนะคะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะที่ฉันก็แอบเชียร์น้องวาเนสซ่ามาอยู่ห่างๆแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ น้องวาเนสซ่ายังอายุยังน้อย และอนาคตยังอีกไกลแน่นอนสวยขนาดนี้ ใช่แล้วครับ ณ ตอนนี้นี่ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมครั้งต่อไปของรายการ เพลย์โมบิลเน็กทซ์ท็อปโมเดล ครั้งนี้อีกแล้ว และกิจกรรมพิเศษในวันนี้ก็คือเราจะให้ผู้เข้าเข้าแข่งขันที่เหลือทุกท่านทั้งหมด หก ท่านนี้นะครับ รับเงินไปทั้งหมด หนึ่งพัน บาท แล้วเราจะให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้ ช้อปปิ้งอะไรก็ได้ แล้วก็ต้องแต่งตัวในธีมฤดูร้อน แฟชั่นซัมเมอร์ ให้ออกมาสวยงามที่สุด โอ้โห ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ อุ๊ย ใช่แล้ว หนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน บาท โอ้ย ฉันจะซื้ออะไรได้ไหมเนี่ย น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยดีกว่า ว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยจะซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ใช่ครับ ใช่ครับ ผมว่าเนี่ยต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า แล้วก็ต้องมี มีรสนิยมในการเลือกเสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆด้วย เฮ้ย ฉันจะทำได้ไหมเนาะ แต่เรื่องเนี้ย ช้อปปิ้งเนี้ย เป็นเรื่องของฉันเลย รับรองว่าฉันเอาอยู่ เธอไปกับฉันไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปกันเป็นคู่ๆก็ได้นะ ได้เลยจ้า ไปไปไปเราไปช่วยกันเลือกเนาะ ชุดในธีมหน้าร้อนเลย จะเลือกอะไรดีนะ อืม ฉันว่าฉันรู้จักร้านนี้นะ มันน่า น่าจะไปซื้อมากเลย เอ๊ะ แล้วฉันน่าจะซื้ออะไรดีล่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ว่าแต่มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอคะ พวกเรามาจากรายการ เพลย์โมบิลเน็กทซ์ท็อปโมเดล ค่ะ เพราะเราได้คำท้าทายให้มาเลือกแฟชั่นซัมเมอร์ค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่ามีชุดหน้าร้อนอะไรสวยๆบ้างไหม อ๋อ ถ้าเป็นชุดนี้เป็นยังไงคะ เอ๊ะ ชุดนี้เหรอคะ ไม่อะ ดิฉันว่าชุดนี้สวยกว่าตั้งเยอะนะคะ เนี่ยดูสิ ฉันชอบมากเลยแหละ เอ๊ะ จะว่าไปแล้ว ชุดนั้นก็สวยจริงๆล่ะค่ะ เหมาะกับเธอดีนะ ส่วนของฉันน่ะ ชุดสีเหลืองอันนี้เป็นไงบ้างล่ะ อืม ชุดของเธอก็ไม่เลวนะ มันก็ดูเป็นซัมเมอร์สไตล์แบบเป็นทางการนิดนึงอะ ต่างกับของฉันเลย เฮ้ย แต่ฉันชอบนะ มันไม่ดูเปิดโป๊มากเกินไป ฉันว่ามันกำลังดีเลยแหละ อืม งั้นตอนนี้เราก็ได้ชุดที่เราสองคนชอบแล้วเนาะ ฉันว่าเราไปคิดตังค์กันดีกว่า ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทด้วย แต่ได้ละ แป๊บเดียวเอง ใช้เวลาได้เยี่ยมมากอะแหละ ฉันว่าป่านนี้ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ อ่าจูเลียเธออยากจะซื้ออะไรล่ะจ๊ะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันยังเลือกไม่ได้เลยอ่ะอืมเธอว่าชุดของฉันน่าสวยไหมล่ะเนี่ยชุดสีฟ้าอันเนี้ย เอ๊ะแต่ฉันเหมือนจะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงอ่ะก็ใส่ชุดเหมือนเธอเลยนะแต่เป็นสีเหลืองอ่ะแล้วคราวนี้เธอใส่สีฟ้าเธอไม่กลัวว่ากรรมการจะมองว่าซ้ำหรอ เอ๊ะมันก็ไม่ซ้ำนะชุดของฉันนะฉันใส่สีฟ้าแล้วมันขึ้นกับผิวฉันจะตายดูสิมันเอาจะขับผิวฉันออกมาให้ดูดีมากเลยล่ะ เอ๊ะฉันก็แล้วแต่เธอแล้วกันนะถ้าเธอเลือกอันนี้ก็แล้วแต่เธอแล้วกันอืมจะว่าไปมันก็สวยเหมือนกันแหละ เอ๊ะแล้วเธอได้หรือยังล่ะฉันยังไม่ได้เลยอ่ะจูเลียเธอต้องรีบซื้อแล้วนะเนี่ยมันจะหมดเวลาแล้วแหละ ถึงตาพวกเราแล้วเนาะว่าแต่พวกเราจะไปซื้อตรงไหนดีนะเธอคิดว่าเธออยากซื้อกระโปรงหรือเป็นเดรสดีล่ะอืมหรือจะเป็นกางเกงขาสั้นดีไหมเสื้อผ้าในซัมเมอร์เฮ้ยเธอดูกระโปรงตัวนี้สิฉันชอบมากๆเลยกระโปรงลายจุดสีดำอ่ะ เฮ้ยใจตรงกันเลยฉันก็ได้กระโปรงสั้นมาเหมือนกันเป็นสีชมพูอันนี้อ่ะเฮ้ยฉันว่าลุคเนี้ยเหมาะกับพวกเราทั้งสองคนเลยเนาะใช่แล้วล่ะจ้านี่พร้อมมากๆเลยฉันว่าชุดเนี้ยต้องกินใจกรรมการแน่นอนเลย ค่ะผู้เข้าแข่งขันตอนนี้ก็กลับมาที่สตูดิโอของเราทั้งหมดสามคนด้วยกันแล้วนะคะอ๋อดูนั่นสิมาอีกทางนู้นอีกตั้งสองคน เอ๊ะว่าแต่ยังขาดไปอีกหนึ่งคนขาดใครไปนะ อ๋อยังขาดจูเลียนี่นะทำไมจูเลียไม่มาอีกนะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็มากันเกือบครบทุกท่านแล้วนะคะแต่ละคนเนี่ยก็ช่างเลือกสรรชุดเสื้อผ้าได้อย่างมีรสนิยมมากๆเลยใช่แล้วครับผมเห็นด้วยเลยครับโอ้โหสาวๆนี่เขามีรสนิยมในการช้อปปิ้งและการแต่งตัวเป็นพิเศษเลยนะครับ อ่านั่นไงครับจูเลียมาแล้วมาแล้วนี่ไงครับ อ้าวทำไมจูเลียไม่มีเสื้อผ้าตัวใหม่อีกล่ะจ๊ะอืมคือจูเลียหาไม่ได้อะค่ะเอา หาไม่ได้แย่จังเลยเนาะทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเราจะได้คะแนนได้ยังไงล่ะจ๊ะแต่ได้ว่าตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ในการหาชุดเพิ่มแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราก็ได้ผู้ เข้าแข่งขันทั้งหมดหกคนด้วยกันแล้วก็มีชุดเก๋ไก๋หลากสไตล์มากเลยแต่ก็อยู่ในธีมฤดูร้อนหรือ summer fashion กันทั้งนั้นเลยนะคะใช่แล้วครับผมเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าจะโหวตให้ใครดีตอนนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณผู้ชมทั้งหลายแล้วล่ะครับถ้าคุณชอบคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดโหวตให้เลยนะครับแล้วพวกเราจะมาติดตามผลดูกันว่าในครั้งหน้าเนี่ยใครน่าจะเป็นผู้ชนะในกิจกรรมครั้งนี้และใครกันนะที่จะต้องกลับบ้านไปมือเปล่า